รีวิว Click125i นะครับ ปี56ครับผม สภาพสวยเลยนะครับผม เครื่องดี เอกสารครบนะครับ ภาษี62ครับผม ตำหนิก็มีนิดหน่อยนะครับ มีตรงนี้นะครับผม สีก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เงาสวยดีอยู่ครับ ก็มีนะครับ มีรอยนิดๆหน่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ โดยรวมสวยนะครับ นี่ก็สีซีดตามการใช้งานนะครับ โดยรวมยังสวยยังเงาอยู่นะครับ ล้อใหม่ดีอยู่นะครับ ไม่ขึ้นสนิมครับ นี่ครับ ภายในเครื่องนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ ใสๆเลยภายในเครื่องนะครับ เครื่องดีเครื่องจบนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ใช้งานปกติความร้อนไม่ขึ้นนะครับ เพราะตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับผม เฟืองท้ายปกติทุกอย่างครับ ไม่หอน ไม่ดังไม่ควันนะครับ ครับรอย ถลอกนิดหน่อยครับ ตามการใช้งาน ครับดู ใต้เบาะนะครับ สวยนะครับใต้เบาะ ระบบไฟติดครบนะครับ เข็มไมล์ขึ้นทุกจุดนะครับผม สวยนะครับ ทะเบียนนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ครับเครื่องใสๆเลย ฟังเสียงกันนะครับ กดทีเดียวติดสตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผม เครื่องเงียบกริบครับ เงียบๆเลยนะครับ จบๆเลยนะครับผม เงียบๆเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผม